สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจันหุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ ของชาวราศีพิจิกนะคะ หรือว่าชาวลัคนาพิจิกก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ มามาเริ่มกันเลยนะคะ ดวงเดือนสุดท้ายของปีนี้กันแล้วนะคะ ก่อนอื่นขอดูเรื่องของภาพรวมนะคะ เรื่องเด่นๆของคุณในช่วงเดือนธันวานี้หน่อยนะคะ ชาวพิจิก เดือนนี้นะคะ รอบตัวคุณ คนน้อยจัง <laughs> ส่วนใหญ่คุณจะถ้าไม่อยู่กับแฟนอยู่กับเพื่อนสนิทอยู่กับคนที่สนิทกันมากๆนะคะ คุณก็จะใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ บางคนก็จะมีทริปในเรื่องของการไปไหว้พระไปทำบุญบ่อยๆนะคะ อาจจะไปกับแฟนไปกับเพื่อนไปกับพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ว่าจะเป็นจะไปในที่ที่มันไม่ค่อยวุ่นวายนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าการเดินทางคุณการไปไหนการทำอะไรของคุณในเดือนนี้คุณจะไม่ค่อยให้อยากให้ใครมาเข้ามารับรู้เรื่องส่วนตัวของคุณมากนักนะคะ ออกแนวลับๆล่อๆยังไงชอบกลนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณอาจจะกำลังเอ๊ะแอบส่องแอบสืบแอบดูใครบางคนอยู่นะคะอ่าแล้วก็ไม่กล้าออกตัวนะคะ มีใจให้ใครก็ไม่กล้าจีบอะไรทำนองนี้ไหมนะคะ ช่วงนี้คุณจะหันมาใส่ใจตัวเองมากเป็นพิเศษนะคะ เรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ ความสวยงามผิวผมอะไรต่างๆนะ แล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองให้มันดูดีขึ้นอะไรต่างๆดีขึ้นนะคะ ก็จริงๆก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ อาจจะชอบใครบางคนแล้วเราอยากจะอุ้ยสวยให้ได้เท่าอีนั่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉันจะศัลยกรรมตรงไหนดีลดน้ำหนักดีไหมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะอ่ะโอเคธันวาแล้วก็คงจะมีแผนเรื่องของการแบบอุ้ยฉันอยากจะสวยฉันอยากจะลดน้ำหนักฉันอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดาเนาะแต่ว่ามกราไปกุมภาไปเนี่ยจะทำได้ไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ <laughs> โอเคมาต่อกันนะคะสำหรับเรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ ธันวานี้จะเป็นยังไงขอดูเรื่องของการงานก่อนนะคะการงานธันวาเป็นยังไงคะ Seven of Pentacles นะคะ Eight of Pentacles นะคะ แล้วก็ Strength นะคะ การงาน การงานนะคะ การงานลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าหน้าเดิมๆ คนที่เคยพออกพอใจ คนที่เคยมาใช้บริการเรานะคะ จะแวะเวียนกลับมาติดต่อมาซื้อของมานู่นมานี่กับคุณนะคะ แล้วก็เผลอๆเนี่ย มาถึงแล้วไม่ได้คิวทันทีด้วยนะคะ ต้องมีการจอง ต้องมีการนัดหมายล่วงหน้านะคะนะ ลูกค้าจะกลับมาช่วงประมาณกลางๆเดือนหลังวันที่สิบเป็นต้นไปนะคะ ต้นเดือนเนี่ยงานมันจะอืดๆหน่อยนะคะ อืดๆหน่อย ท้อๆหน่อยนะคะ เหนื่อยๆหน่อย เหมือนแบบโอ้ยทำไปแล้วทำไมเงินมันไม่เข้า ทำไมมันไม่ออกดอกงอกเงย ทำไมไม่มีใครเห็นหัวกู แต่สุดท้ายแล้วนะคะ พอสักสักหลังวันที่สิบอ่ะ สถานการณ์ต่างๆจะเริ่มดีขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ระวังนิดนึงสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศนะคะ ทำงานกับคนหมู่มากเนี่ย อาจจะมีคนมาแอบแอบดูคุณนะคะ แอบสืบแอบอะไรหรือเปล่านะคะ ระวังข้อมูลรั่วไหลเอาไว้หน่อยนะคะ ช่วงปลายเดือนนะคะ ช่วงปลายเดือนงานส่วนใหญ่ของคุณจะเป็นงานชนิดที่เรื่องของเป็นการงานชนิดที่แบบใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา งานวางแผนล่วงหน้า งานในเรื่องของการวางแผนเรื่องของการจัดการปัญหาที่กำลังเข้ามานะคะนะก็อาจจะไม่ค่อยเหนื่อยกายเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่มันจะเปลืองสมองอะเหนื่อยใจนะคะ แล้วก็ระวังลูกน้องบางคนมันมันกวนตีเรานะคะนะเด็กๆลูกน้องใหม่บริวารคนใหม่คนที่อายุน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เด็กมันเริ่มเริ่มปีนเกลียวนะคะ แต่มองว่าด้วยความด้วยความสามารถก็ดีด้วยอะไรต่างๆของเราก็ดีเราเราปราบเขาอยู่นะคะ เราอย่าไปแวดแวดใส่คืนมันก็แล้วกันนะ มาต่อกันด้วยเรื่องของการเงินนะคะ การเงินจะเป็นยังไงบ้างคะธันวาคม การเงินนะคะ Nine of Swords นะคะ แล้วก็ Six of Wands นะคะ แล้วก็ The Empress นะคะ การเงินนะคะ ต้นเดือนหนืดๆ แย่ๆ เอื่อยๆ นะคะ มีหนี้สิน มีรายจ่ายอะไรบางอย่างที่แบบ โอ้โห มันหาจุดทะลุออกไปไม่ได้สักทีนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยปัญหามันยังไม่มาหรอก แต่คิดไว้ก่อนละนะคะ กลุ้มใจกูเครียดของกูไปล่วงหน้าละนะคะ ทั้งจริงๆแล้วปัญหามันยังไม่เกิดเลยนะคะ บางคนอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ สุขภาพนะคะ เน้นไปที่สุขภาพจิตนะคะอ่ะช่วงนี้อาจจะเริ่มแบบเจอหมอเจอจิตแพทย์บ่อยนะคะ ต้องซื้อยาเยอะยามันแพงนะยาจิตเวชอะนะคะ กลางกลางเดือนนะคะ การการเงินเริ่มเริ่มมีวี่แววที่ดีเข้ามานะคะ มันจะดีได้ด้วยการสนับสนุนนะคะ การ support จากผู้ใหญ่จากคนอื่นๆ จากคนเก่งๆนะคะ เข้ามาด้วยนะคะเนี่ยการเงินคุณจะเริ่มดีหลังวันที่สิบนะคะ แล้วพอปลายเดือนไปต้นไปนะคะ ยิ่งปังนะคะนะมีโอกาสเรื่องของโบนัส เรื่องของกำไรเรื่องของแบบโอ้โห ลูกค้าจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะมากมาย ใครที่เป็นแม่ค้าขายของกินนะคะ ขายพวกแบบเสื้อผ้าขายของใช้แม่เด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าของสวยๆงามๆ ช่วงปลายเดือนหลังวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปการค้าของคุณปังมากๆนะคะ การเงินคุณแบบอู้ฟู่สุดๆนะคะ ต่อกันด้วยเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ สุขภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างคะชาวพิจิกคะ The World นะคะ แล้วก็ Justice นะคะอ่ะบางคนมีเกณฑ์มีน้องนะคะ หรือว่ามีกำหนดคลอดนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ส่วนคนที่ไม่มีนะคะ ใครที่มีรอบเดือนช่วงนี้อาจจะรอบเดือนมาเยอะนะคะนะ แล้วก็สุขภาวะจะเริ่มดีขึ้นนะคะ หมายถึงสุขภาวะเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเพศนะคะ เลือดลมดีอะไรดีเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าบางช่วงก็อาจจะรู้สึกแบบโอ้โห เราตัวบวมมากอ้วนมากกินเยอะในช่วงมีรอบเดือนอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของอาการเอ่อเจ็บคอ เจ็บคอใช้เสียงเยอะ นะคะ แล้วก็เรื่องของความเครียดนะคะโรคกระเพาะอะไรพวกนี้ด้วยนะ โอเคประมาณนี้ทีนี้มาต่อกันด้วยเรื่องของความรักนะคะ ความรักคุณจะเป็นยังไงคะ ช่วงเดือนธันวามาขอดูให้ทีละ status เลยนะคะ เริ่มที่คนโสดก่อนนะคะ King of Wands นะคะ Knight of Wands นะคะ แล้วก็ The Hierophant นะคะ แล้วก็ The Moon นะคะ คนโสด มีคนอยากจะเข้าหาคุณนะคะ ดูทรงเขาน่าจะถ้าไม่ได้แก่กว่าด้วยเรื่องของ เอ่ออายุนะคะ ก็อาจจะสูงกว่าด้วยเรื่องของคุณวุฒิวัยวุฒิอะไรบางอย่างนะคะ เช่นอาจจะเป็นเจ้านายเรานะ หรือว่าคนที่มีพระคุณกับเรามาก่อน คนที่เคยช่วยเหลือ เป็นครูบาอาจารย์ของเรามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ไปทำบุญที่วัดก็ระวังแบบมีพระมานะ ก็เราก็ติดอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องแบบนะคะระแวงพระทุกรูปนะคะ อ่าโอเค แล้วก็แต่ว่าดูท่าทางคุณอาจจะยังไม่ชอบเขา ดูเหมือนว่าคุณอึดอัดซะด้วยซ้ำไปอ่ะ ไม่ไม่อยากยุ่ง ไม่อยากเข้ามาได้ไหมกำลังหาทางหนีอยู่อะไรอยู่เนี่ย เครียดมากเลยนะ มารู้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็ไพ่จมเป็นไพ่เดอะมูนนะคะ ดังนั้นเนี่ย อยู่คนเดียวไปก่อนดีกว่านะคะ แม้ว่าจะมีคนมาชอบแต่ก็ไม่น่าปลื้มสักเท่าไหร่นะคะ มาต่อกันสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ เดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ คุณกับเขามาคุณกับเขาเดือนนี้จะเป็นยังไงคะ Queen of Queen of Cups นะคะ อุ้ย Hierophant ขึ้นมาเป็นไพ่ใบเดิมนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ The Emperor นะคะ เออ เขาขี้สอนเนาะ คนนี้ขี้สอน ขี้ฉอดอะเอออยากจะมาแนะนำคุณนู่นนั่นนี่โน่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างหัวแข็งอยู่พอสมควรนะคะ ความรู้เยอะ ความรู้ดีอะไรดีนะคะ แต่เป็นคนที่แบบไม่ค่อยยอมคนอื่นนะคะ ตัวคุณนะเดือนนี้มีเสน่ห์มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาอยากคุยเพิ่มนะคะ สองคน สามคนในเวลาเดียวกันนะคะ แต่กับความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ ที่ที่คุณกำลังพัวพันอยู่นะคะ เนี่ย ก็มันก็ยังไปไม่ถึงไหนหรอก เพราะอะไรรู้ไหมมันไม่ใช่เพราะว่าเกิดจากคุณนะ มันเกิดเพราะว่าจากบุคลิกหรือความคิดอะไรบางอย่างของเขาอะที่มันมันจะไม่ยอมคุณอะนะคะ แล้วก็เผลอๆเขาอาจจะ ไม่ได้คิดว่าเขาอยากจะเอาใครเป็นแฟนซะด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าถ้าใครอยู่กับเขาก็ต้องเป็นไปตามที่เขาต้องการนะคะ จะไปเร่งเขาจะไปอย่างงู้นไปอย่างนี้ไปต่อรองอะไรกับเขาเงี้ยไม่ได้นะคะ อืมแล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์ด้วยคุณก็จะมีคนอื่น มีคนมีคนเข้ามาขอจีบขอขอคุยด้วยนะคะเผลอๆจะเด็กกว่าด้วยซ้ำไพ่อ้อนขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่รู้นะแต่อาจารย์มองว่าคุณน่าจะเปิดใจนะคะอืมก็ดูไปเป็นคนคุยนะคะ เรามีคนคุยกี่คนก็ได้เนาะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ เดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง Ace of Wands นะคะ The Moon นะคะ Three of Swords นะคะ แล้วก็ The Hermit อุ้ยคนมีแฟนชาวพิจิกเดือนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เลยนะคะ วันหยุดก็เหมือนวันหยุดกับวันอื่นก็เหมือนเหมือนกัน เพราะสุดท้ายแล้วคุณก็อาจจะแยกกันอยู่หรือว่าอยู่ใครอยู่มัน เธอไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันจะอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วยิ่งโดยเฉพาะเดือนนี้แฟนคุณปากจัดปากจัดไม่รู้ไปกินอะไรมานะคะ แซ่บเหลือเกินนะคะ ปากเขาเนี่ยนะคะ แล้วก็พอเขาเอ็ดใส่หรือว่าเขาแบบอะไรใส่คุณอะไรเงี้ย คุณก็นอยคือนอยไปเลยอะนะคะ ใครที่เป็นโรคทางจิตเวชอะไรอย่างนี้อยู่ ก็มีโอกาสที่คุณอาจจะดิ่งดิ่งได้นะเดือนนี้นะคะ ดูแลสุขภาพจิตดีๆนะคะ เนี่ยมันจะบรรยากาศของการแยกกันอยู่บรรยากาศของการไม่ค่อยเข้าใจการกูไม่เอามึงอย่ามายุ่งกับกูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บรรยากาศมันเป็นอยู่ประมาณนี้นะคะ เออชาวพิจิกคะแม้ว่าคุณจะมีแฟนอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่ามันมีใครบางคนแอบแอบดูคุณอยู่เหมือนกันนะ แต่ยังไม่กล้าเข้าหานะคะ ตัวคุณก็ยังไม่มีอารมณ์ที่จะแบบว่าอุปสนใจความรักครั้งใหม่ หรือว่าคนอื่นๆสักเท่าไหร่หรอกเหมือนใจคุณยังยังคงปักอยู่กับแฟนคนนี้นะคะแล้วแฟนคุณนี่ก็แบบนะไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับชาวพิจิกในช่วงเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีประมาณนี้นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคะ เล่ากันมานิดนึงนะแม่นไม่แม่นอะไรยังไง หรือว่าชีวิตทั้งปีนี้มันเป็นอะไรยังไงมาบ้างมาบ่นให้กันฟังบ้าง ก็จะขอบคุณมากนะคะ อาจารย์อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย